การต่อสู้ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงการก้าวข้ามขีดจำกัดของเขาไปสู่ฝั่งชั่วร้าย อย่างไรก็ตามนะครับยังมีแฟนๆวันพีซบางส่วนเชื่อว่าการต่อสู้ระหว่างกราฟและคุซันเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่การจัดฉากขึ้นมา และคุซันอาจจะเป็นสายลับที่พยายามกำจัดกลุ่มหนวดดำเพียงลำพัง ตั้งแต่แรกเริ่มนะครับกราฟเนี่ยเป็นฝ่ายเหนือกว่าในการต่อสู้ และคุซันก็ไม่สามารถเทียบได้กับพละกำลังมหาศาลของฮีโร่แห่งกองทัพเรือคนนี้เลย กราฟปลดปล่อยนรกไปสู่ลูกเรือของกลุ่มหนวดดำแทบทุกคน และจัดการพวกเขาได้ไปอย่างง่ายดายแต่จุดเปลี่ยนเนี่ยอยู่ที่ชิริวนะครับแอบเข้าไปแทงกราฟและกราฟก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสทำให้เขาต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นนะครับหลังจากที่ถูกแทงกราฟก็ยังสามารถช่วยโคบี้และคนอื่นๆออกจากคุกได้สำเร็จกราฟกับคุซันเนี่ยแลกหมัดกันจนทำให้เกาะชิโนสุสะเทือน พละกำลังของกราฟดูเหนือกว่ามากนะครับแต่พิษบาดแผลของกราฟก็ทำให้เขาอ่อนแอลงอย่างรวดเร็ว ในที่สุดกราฟก็ถูกจัดการนับเป็นการสิ้นสุดการดวลที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในวันพีซครั้งนี้ ซึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับว่ากราฟ